ตอนนี้ก็อ้าวสวัสดีเซียนแหทุกคนครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องสกราวกรุ๊ปเคลียร์ครับผมวันนี้เราอยู่ที่หนองกรวดครับ อ้าวหนึ่ง สองสามเอาเลยเอาได้เรื่องแล้วครับผมโอ้โหกราบสวัสดียังเป็นทางการครับสวัสดีเซียนแหพี่น้องทุกคนครับผมนี่สวยงามครับหว่านแหอยู่หนองกรวดอำเภอเมืองโคราชนี่น้ำสองเมตรกว่าๆครับ แหแรกก็ลงไปแล้วครับรอดูใครจะได้ดึงก่อนใครครับผม ทางโน้นก็เขาจันทร์เขาใหญ่ทางโน้นก็จากบุรีรัมย์ทางโน้นก็จากปากช่องทางโน้นก็เขาใหญ่นี่ มากันทั่วแล้วครับผมนี่ทางนี้ก็ปราจีนบุรีครับ นี่ รอดูใครจะโดนก่อนครับ เอาเฮ้อโอ้โห เอา ยาวปากช่องเป็นไงครับ เอาดึงแล้วครับโอ้โหหลายคนครับโอ้ อันนี้ปิติ๊กบุรีรัมย์ก็ดึงเหมือนกันครับดึงแล้วปิติ๊กเออ เอาติ๊กบุรีรัมย์อยู่ไหนเอาตกตกเรือตกเรือตกเรือเอาเอาโหยโอ้โหใส่เกือบสามสิบยี่สิบกว่าครับ นี่ นี่พี่ยาวปากช่องอ่าดูพี่ติ๊กต่อ ดูเอาทางนู้นเรือโอ้โหดูดูดูเรือ นั่นก็ดึงเรือนี่พี่ติ๊กเอาพี่ติ๊ก เอาพี่ติ๊กลุ้นลุ้น อ่าลุ้นพี่ติ๊กเอา เอาพี่ติ๊กสู้เอาเอา เอาพี่ติ๊กเอา เอาเลยครับโอ้โหใส่ยี่สิบขึ้นทั้งนั้นอย่างที่เขาบอกครับผม เฮ้ย เอาพี่ติ๊กใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ ขึ้นแพเรียบร้อย อ่าดูเสื้อเขียวตรงนั้นก็โดนนี่แหละครับ โอ้ยโดนกันสนั่นเลยครับตอนนี้ ไม่รู้จะดูกี่ตัวนะครับผมเขาบอกว่าสิบตัวนะครับ อันนี้ก็พี่ยาวปากช่อง โอ้ยผมวิ่งหอบเลยครับพี่น้อง เอาเอาดูเรือนี่ เออ นี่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  เอาดูเสื้อเขียวครับเอาเอา เอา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 ดูเสื้อเขียวเออเรียบร้อยดึงขึ้นเรียบร้อยโอ้โหนี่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  นี่นี่ เอาเอาเอาเจ้านี่เจ้านี่พี่น้องเอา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 โอ้โห สุดยอดเยี่ยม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  เอาครับเจ้าวันครับเจ้าวันเจ้าวัน เอาเอาใจเอาเอาแจ็คแจ็คแจ็คโอ้โหใจเปรี้ยนแจ็คใจเปรี้ยนแจ็คใจเปรี้ยนเอาเอา เอาแจ็คเอาเอา จูดใจเปรี้ยน พี่พี่แสงเงียบแท้ตรงนี้เขาดึงสามตัวเลยพี่แสงเงียบเลย เออ มันคือเงียบแท้พี่ <laughs> นี่สวยงาม <coughs> พี่ยาวนี่ไวมากเลยดึงหวานดึงหวานอยู่นี่เลย
ยังนี่แหเอ็นใหญ่เดี๋ยวเจอแหเอ็นเล็ก
<laughs> อ่าครับดูเจ้านี้ครับพอจะมีไหมครับ ไม่ดึงปล่อยดึงปล่อยครับ ไม่ดึงปล่อยดึงปล่อยครับดูครับ นั่นนั่นดึงแล้วครับแหเหลืองดึงแล้วแหเหลืองเป็นไงเป็นไง เป็นไง เอาโอ้โหพี่แสงคุยปั๊บมาเลยโอ้โหพี่แสงสู้เอา เอาเลยเอาเลย เอาพี่แสงโอ้แหเหลืองนั่นก็โดนพี่แสงเออโอ้โหใหญ่ โอ้โหโอ้โหใหญ่พี่แสง อือ โอ้โหสิบกว่ากิโลครับ เอาดูเจ้านู้นครับเป็นไงจะอยู่ไหมเอาเจ้านู้นเอาเอาน้ำกระจายแล้วครับ แหเหลืองนั้นจะอยู่ไหมอยู่ไหมปลาอะไรเนาะเอาเอาเออเออปลาบึกอีกแล้วครับปลาบึกอีกแล้วครับน้ำกระจายเปลือดอีกแล้วน้ำกระจายเปลือดอีกแล้ว เอ้ยเอา เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเอา เอาใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยเอ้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 ย เออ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 จับดีๆจับดีๆ จับดีๆจับดีๆเอาขึ้นไปแล้วครับผมใส่ใส่นี่ได้อยู่ไม่เกินยี่สิบโลครับ โอ้สุดยอดครับสู้จนได้หลายตัวแล้วครับบึก บึกสิบตัวเนี่ยมันจะเกินสิบตัวแล้วบึกเนี่ย อ้าวเอาเลยครับผมเอาเออยาวยาวปากช่อง นี่
อภิชาติอภิชาติโดนแล้วค่ะ
นี่ นี่ครับผมเอาทางนู้นอ๋อพี่แสงโดนปลานิลด้วยโดนปลาบึกด้วยไหนไหนไหนพี่ชาติอยู่ไหนอ๋ออ๋อบนเรือ อ๋อไปแล้วหันไปที่เรือแล้วเอาเรือโดนนี่แล้วเฮ้ยเอ้ยเออชื่ออะไรพี่ชาติเอาเรียบร้อยโอ้โห ดึงขึ้นเลยเป็นไง สุดยอดสุดยอดเออนี่แหละครับปลาบึกเนี่ยผมว่าน่าจะเกินสิบตัวแล้วไม่ใช่สิบแล้วเนี่ยเออทีมงานเมียทิ้งทิ้งอยู่ตลอดเวลาทีมงานเมียทิ้งเป็นไงทีมงานเมียทิ้ง ทีมงานเมียทิ้งไปตรงไหนเมียก็ทิ้ง <laughs> ก็แซวกันครับสนุกสนานครับรู้กันอยู่ครับโอ้โหเห็นเรื่องนี้เรียบร้อยครับ ระวังด้วยนะระวังด้วยนะระวังเงี้ยงด้วยนะครับผมนี่ไซส์ใหญ่ๆครับ นี่ ไปแล้วครับ เอายาวกองไผ่เป็นไงยาวกองไผ่ปากช่องบ้านผมเองครับเอาจัดไปเลยจวดใจเปรียด เออ นี่ เอามาดูเมียทิ้งเป็นไงเมียทิ้งพอจะมีสักตัวไหมพอจะมีทางทางไหมเงียบกริบ นี่
ให้ป๊าป๊าดูไทยป๊าป๊า
อันนี้ทางนู้นโอ้โห ต้นเป็นไงต้นเขาใหญ่เป็นไง <laughs> โอ้ยเขาดึงทางนี้มันดี โอ้ยกระโหตัวใหญ่ๆนะครับกระโหตัวใหญ่ๆเด้อ โอ้โห นี่ครับ เฮ้ยเอามันมันต่อครับ โอ้โหกว่าจะได้หนึ่งตัวนะครับผม ชั่วโมงหนึ่งหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับปลานิลครับ นี่ปลานิลก็มีแต่ไซส์กิโลขึ้นครับ นี่ นี่ครับผม สุดยอดครับนี่ปลานิลครับไซส์ใหญ่ครับมีได้จักตัวพี่พี่เนาะตรงนี้ กี่ตัวโดนกี่ตัว นี่ครับ สุดยอดเลยครับคนนี้ครับต้นกล้า จากอุดร ทีคนเดียวครับห้าตัวไม่ใช่ธรรมดาครับปลาบึกครับ สุดยอดมากเลย นี่ นี่ให้ดูเต็มเต็มบ่อครับสีหน้าแต่ละคนครับเสียนแหครับ ดูต้นเขาใหญ่ครับต้นเขาใหญ่ยังเงียบกริบครับจับผิดที่หรือเปล่ารู้ นี่ครับจวดสวยงามใจเปรี้ยดครับต้นเขาใหญ่ครับผม นี่ครับ เอามองไป นี่
โอ้ยกูก็พันนี่
สวยงามอยู่ครับผมแต่ละคนครับ นี่ต้นกล้านี่ห้าตัวคนเดียวปลาบึกไม่ใช่ธรรมดาก็พายเรือไปแล้วครับผม เดี๋ยวจะรอด้วยตอนที่เขาขึ้นมาโอ้โหดูเมียทิ้งครับ ทีมงานเมียทิ้งจัดไปเลยจวดนั่นก็ได้ปลาบึกตัวใหญ่หนึ่งตัว แต่คนนี้ตัวคนเดียวห้าตัวได้ไงครับเหลือเชื่อครับ ขึ้นมาตัวที่สิบหกแล้วครับปลาบึกครับ ตีนี่คนหมานหมานจริงๆครับพี่น้องครับเชื่อเลยครับยอมเลย สุดยอดครับ คนหมานนี่หมานจริงๆนะครับนี่ช่วงหวานแหสวยๆงามๆนี่ กี่ตัวเนาะ น่าจะมีอีกเอ้า เฮ้ยแตกสวยงาม นี่ครับอาจารย์เนาะมุดอย่างเดียวแล้วพี่น้องเจอปูนครับเจอปูนก็เจอปลานิลครับ ต้องมุดเอาปลานิลมันชอบอยู่แล้วครับ พอมีอีกตัวไหม นานมุดอีกแล้วครับ เรื่องมุดน้ำปล่อยเข้าไปเลยครับเรื่องมุดน้ำครับคนนี้ครับ ปล่อยให้เขามุดไปเลยคนเดียว นี่ เดี๋ยวรอชมไปรอชมครับ นี่เอาขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่มีแล้วมีแค่ตัวเดียวครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไปทางโน้นนะเดินไปเรื่อยๆผมจะเดินไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ดูเลยโอ้โหภาพข้างใน นี่สวยงามครับ นี่กองเชียร์ครับนี่นี่จากบ้านอะไรนะนี่ สุรินทร์โอ้สุรินทร์นี่โอ้ผมนี่รอเรือชัดเจนเลยผมบุรีรัมย์ <laughs> เออเป็นคนใช้เป็นคนใช้โอ้ไม่เจอกันอยู่นี่เอาทางนั้นก็จัดไปเลยจวดโอ้กองเชียร์ครับพี่น้องนี่กองเชียร์โอ้เยอะแยะเลย เออกองเชียร์เยอะ เออนี่นี่ได้ปลาบึกอะไรใช่ตรงนี้นี่ อยู่นี่ใช่ไหนอยู่ไหน อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปถ่ายทีหลัง นี่ตรงนี้ครับผมเนื้อคนที่พายเรือนั่นน่ะหกตัวคนเดียวนั่นน่ะโอ้ห้าตัว
เซียนกล้าขอนแก่น
โอ้สุดยอดแท้ๆคนนี้น่ะอื้อเหลือเชื่อเลยเชื่อ นี่
บัตรหมื่นก็ล่ามาแล้วนะ
ใช่ใช่โอ้นี่เต็มเต็มเลยครับผมกิ่งไม้ครับ <laughs> เต็มเต็มกิ่งไม้เออสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย เออ
พอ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 
เออ
แล้วหาตัวครบ
มีใครอีกมีใครอีก
หาตัวแล้วขึ้นขึ้น
มีใครอีก ไหนปลานิลเหรอ ไหนไหนไหน ใส่กิโลนั่นเลย เออ ได้กี่ตัวแล้วนี่ได้กี่ตัวแล้ว อ่าห้าพอดีเลย คนละครึ่ง <laughs> นี่ เอาทางนู้นแล้วครับโอ้โหจัดไปเลยแตกใจเปลือดไหมเออเจ้าเบิร์ดจากเขาใหญ่โอ้โหสวยงามนึกก็ได้ปลาบึกแล้วครับปลาบึกตาบอดอีกโอ้ยวิ่งมาชนเห <laughs> โอ้สุดยอดมากเลยเออ เออสนอมจนับ นี่ปลาแถวนี้น่าจะได้ทุกคนบ้างนี่ โอ้โหคนนี้ดึงดึงอะไรนี่ โอ้คนมุดโอ้ยคนมุดนึกว่าปลาขึ้น <laughs> คนมุด <laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าปลาขึ้นใหญ่โตขนาดนี้ก็ปลาบึกไซร้อยโลเลยดิปลาคนคนมุดครับผมไล่ปลาแล้วไล่ปลาแล้วโอ้ นี่ครับ แต่ละคนครับสีหน้าดี
เสียออฟมาไกลก็สามตัวขึ้น
นี่ เดี๋ยวออกมาจากทางไหน ฮะ ขอนแก่นขอนแก่นมาสองกับมาพี่ชูชาติด้วยดิ มาสามใช่ไหม
เรือเขียว
จวดโอ้โห หว่านแหมีที่นี่ที่เดียวครับผมหว่านแหแหลมกริบสวยงาม <laughs> โอ้สวยงามมากเลยหว่านแหแบบนี้ที่นี่ที่เดียวครับผมน้องโคกรวด โคขลางแหครับขลางแห โอ้สุดยอดมากแต่ละคนครับผมเอาดูเจ้านี้ครับผมเมื่อกี้นี้หวานนี่เต็มเปี้ยเลยครับกิ่งไม้รอดูเที่ยวนี้จะการเอาอะไรอีกครับ <laughs> เออปิงอึบปิงอึบเอามวยปีใบจวดโอ้โหย เออใจลอยจะนับสุดยอดครับพี่น้องครับผม เออเอามานี่แก้ตัวครับแก้ตัวครับเจ้านี้แก้ตัวครับเมื่อกี้นี้หวานแบบ ปากฉลามเลยครับ รอดูเที่ยวนี้ครับจะเป็นยังไง แก้ตัวครับก็แกะแหดีๆครับติดกิ่งไม้ รอดูคนนี้มุดนะจะมีสักตัวไหมจะมีตัวไหม โอ้เอา ไม่มีครับไม่มี นี่ ดูครับ เฮ้ยเที่ยวนี้ใจเปรี้ยดเลยสวยงาม เอ นี่เงียบไหม เงียบกริบเลยนี่ นี่เอาเดี๋ยวไปทางนู้นต่อไปทางนู้นต่อครับพี่น้องครับเดินไปเรื่อยๆครับเอานะครับผมดึงแล้วครับไม่รู้ว่าโกโหหรือบึกครับ ทีมงานปากช่องเตรียมแล้วก็เจ้าหน้าก็เตรียม กองเตรียมกองเตรียมกองเตรียมด้วยเอ้ยช่วยกันหน่อยช่วยกันเลยเอาเตรียมนะครับผมว่าดึงใหญ่แล้วครับผมยังมีอีก ลุ้นครับผมลุ้นเลยครับผมพี่น้อง ลุ้นไปเลยครับผม ทีมงานจากปากช่องเขาใหญ่ครับพี่น้องโอ้ยเอาลุ้นไปเลยเอาเตรียมแหสอนแหแล้วครับ เอาพี่เอามาช่วยเลยพี่เอา พี่เอามาช่วยหน่อยพี่เอามาช่วยดิ นี่ นี่ นี่ของเจ้าเบิร์ดครับผม นี่ ดูดิไผ่มาถึงนี่เลยมาถึงอยู่ชาร์จเลย โอ้โหเอ็นครับ
ไหนอันไหนคันไหน
เออเอา ลองดูลองดู <laughs> แบ่งกันคนละครึ่งนะ <laughs> แบ่งคนละครึ่ง เอาขาดมาจากเจ้ากล้องครับมาทางนี้แบ่งกันเลย <laughs> อ่ามาชมเลยครับผม มันดึงโอ้โหดูอยู่อยู่อยู่ โอ้อยู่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 ดูดิไผ่เนี่ยเต็มแหอยู่นะ เออ เออรอดูครับจะเป็นตัว จะเป็นกระโห้หรือบึกครับ จะเป็นกระโห้หรือบึกครับพี่น้องปลามันอยู่ในโซนนี้อย่างเดียวเลย เอาเรามาลุ้นกันเลยครับมาลุ้นกันเลยครับอ่าสองผืนสอนแล้วครับผมจะเป็นกระโห้หรือบึกอีกครับ บึกได้มาสิบหกตัวแล้วครับข้อมูลสิบตัวแต่ได้มาสิบหกอันนี้จะเป็นบึกเออเป็นกระโห้หรือเปล่าเพราะกระโห้นี่ ตามข้อมูลมาห้าตัวครับผมได้ไปแล้วสองตัวไซส์ตัวละยี่สิบโล จากพี่แสงครับ พี่แสงได้ไซส์ตัวละยี่สิบโลไซส์ละสิบห้ากิโลเกินคาดครับเขาบอกว่าแค่ไซส์ประมาณห้าหกกิโลเองที่ไหนได้ไซส์ประมาณยี่สิบโลเออเจ้ากองจากบุรีรัมย์นี่จากขอนแก่นโอ้โห นั่นจากปราจีน นี่ครับ รวมเสียนแหครับมาเอาปลาบึกปลากระโฮกันครับพี่น้องครับปลานิลก็ใส่สองถึงสามกิโลครับปลานิล มันมันสนันโจครับ นี่สุดยอดครับเอายังอยู่ยังอยู่มีแหซ้อนอีกไหม นี่ รอดูครับรอชม หมดมีอีกไหมมีอีกผืนหนึ่งไหมล่ะ เพื่อความมั่นใจอ่ะ ฮะกล้องโดนเหรอ ปลาสวายนี่ เหทับกันเปล่า อ๋อเอาเอาเจ้ากองกระโดดนี่แหล้วครับผมเอา เอาเลยรอดูเจ้านี้ครับจะเป็นไงครับ อยู่ไหม ดูดีๆเด้อดูดีๆเด้อ โอ้โหเจ้ากล้องโอ้โหเจ้ากล้องปลาอะไรเอ้ยกระจายเปรียดเลยเป็นไง เออเอาอยู่มั้งอยู่มั้ง อยู่มั้งเอาทำไม เอาอะไร หาพิชาติเร็วๆพิชาติเร็วพิชาติ มาตอนหน้าพิชาตินี่แหละเอามาดูตัวใหญ่นี่เอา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  เบาๆนะเบาๆนะ <coughs> เล่นกับมันหน่อยเล่นกับมันหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อยเอาเอาเอาจับหางแล้วเฮ้ยยัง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 อย่าอย่าเฮ้ยลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้นอยู่อยู่นะเออเอาจับแน่นๆเลยเออปลาบึกโอ้โหอีกแล้วขึ้นมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหมันสนั่นจอยเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วครับผม นี่ อ่าเป็นตัวที่สิบเจ็ดแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอ้สิบเจ็ดตัวที่สิบเจ็ดแล้วครับปลาบึก นี่เอามันหมานครับพี่น้องครับผม นี่ผลงานครับวันนี้ครับผม ที่อะไรของกรวด
กบเดือนห้า
เออ
โกเดือนห้าวัดโกเดือนห้า
เอาโกเดือนห้าโกเดือนห้าครับนี่ครับผม พี่แสงครับผมทีมงานพี่แสงจากโคราชนี่เลยโอ้โหมีอันนี้โอ้โหนี่มันยี่กิโลพี่
ยี่สิบตัวครับ
ยี่สิบกว่านี่ล่ะ
น่าจะเท่านั้นไล่เลี่ยไล่เลี่ย
<laughs> เท่ากัน อันนี้บึกนี้ได้ไหมยี่สิบ
ยี่สิบครับ
ครับนี่ครับผลงานครับบัตรห้าร้อยวันนี้ครับสุดยอดครับพี่โอ้โหขอบคุณครับผม ที่ให้ได้ได้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ครับผมโอ้สุดยอดมาก <laughs> หนักจนกัดฟันกึดๆเลยครับ <laughs> โอ้ โอ้กัดฟันกึดเลยหนัก <laughs> ตอนนี้ก็อ่าสวัสดีเซียนเหทุกคนครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องสกราวกรุ๊ปเคลียร์ครับผมวันนี้เราอยู่ที่หนองกรวดครับ อ้าวหนึ่ง สองสามเอาเลยเอาได้เรื่องแล้วครับผมโอ้โหกราบสวัสดียังเป็นทางการครับสวัสดีเซียนแหพี่น้องทุกคนครับผมนี่สวยงามครับหว่านแหอยู่หนองกรวดอำเภอเมืองโคราชนี่น้ำสองเมตรกว่าๆครับ แหแรกก็ลงไปแล้วครับรอดูใครจะได้ดึงก่อนใครครับผม ทางโน้นก็เขาจันทร์เขาใหญ่ทางโน้นก็จากบุรีรัมย์ทางโน้นก็จากปากช่องทางโน้นก็เขาใหญ่นี่ มากันทั่วแล้วครับผมนี่ทางนี้ก็ปราจีนบุรีครับ นี่ รอดูใครจะโดนก่อนครับ เอาเฮ้อโอ้โห เอา ยาวปากช่องเป็นไงครับ เอาดึงแล้วครับโอ้โหหลายคนครับโอ้ อันนี้พิติ๊กบุรีรัมย์ก็ดึงเหมือนกันครับดึงแล้วพิติ๊กเออ เอาพิติ๊กบุรีรัมย์อยู่ไหนโอ้โหตกตกเรือตกเรือตกเรือเอาเอาโหยโอ้โหใส่เกือบสามสิบยี่สิบกว่าครับ นี่ นี่พี่ยาวปากช่องอ่าดูพิติ๊กต่อ ดูเอาทางนู้นเรือโอ้โหดูดูดูเรือ นั่นก็ดึงเรือนี่พิติ๊กเอาพิติ๊ก เอาพิติ๊กลุ้นลุ้น อ่าลุ้นพี่ติ๊กเอา เอาพี่ติ๊กสู้เอาเอา เอาพี่ติ๊กเอา เอาเลยครับโอ้โหใส่ยี่สิบขึ้นทั้งนั้นอย่างที่เขาบอกครับผม เฮ้ย เอาพี่ติ๊กใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ ขึ้นแพเรียบร้อย อ่าดูเสื้อเขียวตรงนั้นก็โดนนี่แหละครับ หูยโดนกันสนั่นเลยครับตอนนี้ ไม่รู้จะดูกี่ตัวนะครับผมเขาบอกว่าสิบตัวนะครับ อันนี้ก็พี่ยาวปากช่อง โอ้ยผมวิ่งหอบเลยครับพี่น้อง เอาเอาดูเรือนี่ เออ นี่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  เอาดูเสื้อเขียวครับเอาเอา เอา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 ดูเสื้อเขียวเออเรียบร้อยดึงขึ้นเรียบร้อยโอ้โหนี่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  นี่นี่ เอาเอาเอาเจ้านี้เจ้านี้พี่น้องเอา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 โอ้โห สุดยอดเยี่ยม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  เอาครับเจ้าวันครับเจ้าวันเจ้าวัน เอาเอาใจเอาเอาแจ็คแจ็คแจ็คโอ้โหใจเปรี้ยนแจ็คใจเปรี้ยนแจ็คใจเปรี้ยนเอาเอา เอาแจ็คเอาเอา นี่นี่พี่ตีมิวสิกครับผมฝากผลงานนี่มามาเยี่ยมเยือนโคราชดูครับทีเดียวมีสายหนึ่งสองสามสายมีแต่สองกิโลมั้งนี่ นายอยู่มาสองกิโลครับ ทีเดียวสี่ตัวนี่ ทีเดียวสี่ตัวอุ้ยคักคักครับ ฮะ นี่ไง มาเอาทุงมาแล้วมาเอาทุงมาแล้วตัวไหนใหญ่มาเอาตัวนั้นแหละ นี่ของอาจารย์ยาวผมดู ดู ดูนี่ไหนเอายัง
จาน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไหนใหญ่เอาตัวนั้นแหละ
ไปเอา เอานะ นี่
นี่ถ่ายรูปไหม อยากถ่ายไหมหรือสุดยอดนี่ครับพี่น้องยาวปากช่องครับ นี่ครับ ตีปลาจีน อันนี้นี่นี่พี่ยาวได้กี่ตัว
ได้สองครับ
พี่ยาวสองทางนั้นสามโอ้ยงั้นสู้เขาไม่ได้ ถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็
ปลานิลเยอะกว่า
ปลานิลเยอะ <laughs> ปลานิลไซส์กิโลครึ่งสองโลเยอะเลยครับนี่ เนี่ยบัตรห้าร้อยพี่น้องครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ใน ในนั้นอีกนะครับผมนี่นี่พี่ตี ชื่ออะไรนะ
ช้างครับ
ช้างช้างปากช่อง ยาวปากช่องสุดยอดมากเลยสามคนในสามทหารเสือนี่มานี่มารวมตัวกันได้ครับอันนี้นี่ส่วนหนึ่งนะครับผมนี่อีกส่วนหนึ่งครับบัตรห้าร้อยครับผมนี่ส่วนหนึ่งครับยังเหลือในนั้นอีกเยอะเลยครับผม นี่ครับ ทีมงานจากเขาใหญ่ครับใส่กี่ประมาณกิโลครับแบนๆให้หน่อย ได้กี่ตัวแล้วรุ่นนี้ได้กี่ตัวแล้ว ฮะ สิบตัวแล้วบัตรเท่าไหร่นะ อ๋อบัตรบัตรห้าร้อย ได้ใส่สองโลตัวตัวสิบตัวแล้ว ปลาขึ้นไปกลับบ้านเลยพอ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  ใส่โอ้ยพี่ใหญ่เกินได้นี่ใส่สองโลนี่นะบัตรห้าร้อยโอ้ได้สิบตัวนี่ก็ นี่ครับพี่ชูชาติจากน้ำฟองขอนแก่นนี่ดูสิหน้านี่เสียนใหญ่นะครับคนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะไปทั่วอาณาจักรเหมือนกันครับผมบัตรตรงไหนแพงบึกตรงไหนใหญ่บอกได้เลยครับนี่
สุดท้ายบัตรหมื่นครับ
นี่สุดท้ายบัตรหมื่นได้กี่ร้อยโลนะถึงหกร้อยไหม
สามสิบหกโลครับ
นะสุดยอดมากเลยนี่ชูชาติครับจากน้ำฟองขอนแก่นครับผมนี่ขอบคุณครับผมเดี๋ยวผมจะไปทางนู้นเรื่อยๆจะต่อถ่ายไปเรื่อยๆอ้าว สุดยอดครับเองชูชาติครับจากน้ำพองอันนี้นี่จากไหน ฮะ
จากโคราชนะ
<laughs> น้องชายครับผมเอาเดี๋ยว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 มาอีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้องครับผม ผมก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆนี่ครับบึกทั้งนั้นเลยครับบัตรห้าร้อยย้ำเลยบัตรห้าร้อย นี่คนเดียวสามตัวหูยบัตรห้าร้อยจะเอาอะไรมากมายขนาดนี้
มาไกลมาไกล
นี่ มาจากขอนแก่นน้ำพองขอนแก่นก็คุ้มครับห้า ห้าตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่ดิ ประมาณสัก
ได้ห้าตัวได้สิบตัว
ตัวละพัน
ตัวละพัน สามพัน หักค่าน้ำมันไปแล้วพันพันห้าเหลือพันห้าเหลือเหลือพันห้า
ค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำมันค่าลง
นี่ ครับนี่สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่อ๋อตัวละยี่สิบโล นี่ครับ ตัวละยี่สิบกว่ากิโล
สามตัวคงจะหกสิบโล
โอ้โห ได้ปลานิลนี่ต่างหากนะ
อันนี้พี่เอาแล้วค่ะ
เออ
นี่รู้ละ
ตัวใหญ่ๆเอาเอาขึ้นเอาขึ้น
มันๆเลยพี่น้องมาลุ้นดูครับกำลังจะขึ้นขึ้นแล้วกำลังจะดึงแล้วเอาจะดูครับจะดูจะดูปลานิลครับจะใส่อะไรครับบ่อปลานิล ต้องวิ่งมาเลยครับผมเอาเอามาดูกันครับ มาดูครับปลานิลหรือปลาอะไรกันแน่ แต่เขาบอกปลานิลดูแต่ทีมงานเสื้อก็ไม่ใช่ครับเสื้อของบรรเจิดเขาใหญ่เองครับไม่ใช่ใครแล้วผม นี่ครับ เอาดูครับพอจะมีไหมเอามาลุ้นด้วยกันครับ ระวังหลุดนะครับระวังหลุดนะครับ เอามาลุ้นลุ้นไปเลยลุ้นลุ้นลุ้น ระวังหลุดนะครับจับดีๆนะครับถ้าหลุด <laughs> เสียดายครับ โอ้โหได้ได้กี่ตัวแล้วนะทั้งหมดนะยี่สิบ ได้ยี่สิบตัวเนี่ยแป๊บเดียวได้ยี่สิบตัวครับมีแต่ไซส์กิโลกิโลขึ้นครับถึงสองกิโลครับปลานิลครับ แต่รอดูตัวนี้ครับจะปลาอะไร อ่าลุ้นไปนะลุ้นไปครับลุ้นไป ดูดีๆนะครับผม เฮ้จะหลุดไหมโอ้โอ้นะโอ้โอ้นะจะหลุดไหม บอกว่าอย่าหลุดนะครับโอ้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  โอ้เอาเอา เฮ้ ชมคนนี้นานหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าปลาอยู่ในน้ำครับมันอันตราย เป็นไงเฮ้ยประมาณโลครึ่งได้ไหมพี่ นี่ครับโอ้โหยี่สิบตัวแล้วแต่เฉพาะตรงนี้ใช่ไหมตั้งแต่เช้าไม่ไปไหนเลย โอ้โหเอาเยี่ยมโอ้เอามันหมานต่อไปครับ ไหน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  นี่ครับผม ทีเดียวนะครับนี่บางส่วนครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูแต่ปลาตัวปลาครับ นี่บางส่วนครับพี่น้องครับนี่บางส่วนครับดูครับ ยี่สิบตัวแล้วเนาะ ได้เอาเอาวางวางหนักเกินพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้สุดยอดเลย นี่ครับ นี่ทางโน้นก็พอทางโน้นครับ เออก็ยังหวานอยู่สม่ำเสมอ นี่ครับก็ยังหวานอยู่สม่ำเสมอเพราะว่าปลายังอยู่ปลานิลยังอยู่อีกเยอะ ปลานิลก็มีแต่ไซส์แบบที่ก็ให้เห็นนี่แหละครับ ที่เขายกโชว์ให้เห็นนี่ครับมีแต่ไซส์กิโลครึ่งสองโลโลเจ็ดขีดอย่างนี้นะ โลเอ่อโลเจ็ดขีดก็เยอะพี่โลเจ็ดขีดถึงสองกิโล ดูทางโน้นครับเป๊ะข้างครับเป๊ะฝั่งกันเลยครับ นี่ เป๊ะฝั่งกัน ดีดูเจ้านี่ครับจะหวานแตกดีไหมเนาะ นี่ครับหวานเหจับปลาดีเขาอู้ดูครับ ปลานิลใสงามๆมีแต่ไซใหญ่ๆ โอ้รอยไว้งี้เลยและไอ้ไอ้ สิบกว่าตัวนั้นเก็บ อ๋อในกระชังเลยนะปลอดภัยดี นี่รอยไว้เลยอันนี้อยู่แต่ตรงนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม <laughs> โอ้คนหมานครับหวานอยู่ที่เดิมครับ นี่
ขายปะเนี่ย ขายปะเนี่ย บอครับ
โอ้หมานจริงๆเลยไหนไหนจับอีกทีนึงดิขอดูอีกนิดนึงอีกนิดนึงนี่อันนี้แค่อันนี้กี่ตัวตรงนี้
สี่
โอ้โห
อันนู้นดูสิบกว่าตัว
อันนั้นอีกสิบตัวได้ยายยี่สิบตัวอ่าเยี่ยมพอแล้วครับพอพอพออ่ามันมันทุกคนครับพี่น้อง ฮะ ไหน นี่ครับทีม ฮะปลาอะไรนี่ นี่ปลาอะไรตะเพียนอ๋อเอาไหลไปเรื่อยจากขอนแก่นขอนแก่นนี่เสียงขอนแก่นนะครับผมนี่มาไกลเลยครับจากขอนแก่น อ่ะมันมันทุกคนครับเดี๋ยวไปทางนู้นต่อครับนู้นไปทางทางนู้นไปจะไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผมจะบังครับ ได้ยี่สิบกว่าตัวตัวตัวใหญ่ๆครับผม ดูครับ นี่เจ้าบางปากช่องคือไม่ธรรมดาครับผมดีดูปลานิลมีแต่ไซส์กิโลยันถึงสามกิโลนะครับปลานิลไม่ใช่ธรรมดานะครับ อ่าผมจะได้ปิดกล้องแล้วผมเดี๋ยวก็เที่ยวหน้าเจอกันใหม่ครับไหนบายบายยัง นี่ครับผมน้องชายนั่นครับทีมงานเขาใหญ่อยู่คนเดียวนี่ลุยคนเดียวนี่ครับอู้ดูครับเรียบร้อยโอ้ ยี่สิบกว่าแม่ครับผมนี่ นี่แม่มีแต่ไซส์สองกิโลกิโลขึ้นนะครับกิโลถึงสองกิโลและสามกิโลครับไปชั่งเรียบร้อยหมดแล้วครับผม นี่ครับผมก็ได้ปิดกล้องแล้วคนนี้ก็ชาติชาย จากขอนแก่นครับผมนี่ น้องชายนั่นก็เจ้า เจ้าต้นจากเขาใหญ่ครับผมผมจะได้ปิดกล้องให้ครับ เที่ยวหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับก็ขอให้ปังๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับจูงกะสวัสดีครับผม